เงินดิจิทัล เฟส2 ล่าสุดวันที่ 29 มกราคม 2568 ใครมี 10 ข้อนี้ได้เงินสด 10,000 บาท ดูเลยได้ไม่พลาดเงิน เงินดิจิทัล เฟส2 ล่าสุดสำหรับในวันที่ 29 มกราคม 2568 นี้ ใครที่มี 10 ข้อนี้ครับ คุณจะได้เงินสด 10,000 บาท แล้วก็สามารถกดออกมาใช้ได้เลยครับมาดูกันว่า 10 ข้อนี้มีอะไรบ้างที่คุณจะต้องมีดูไปพร้อมกันเลยครับ แนะนำว่าให้ดูให้ครบทั้ง 10 ข้อ คุณจะได้รู้ว่าคุณจะได้เงินสด 10,000 บาทหรือเปล่าครับ เริ่มการที่ข้อที่ 1 ก็คือเป็นคนสัญชาติไทย อันนี้ข้อนี้ง่ายมากครับ หากว่าคุณเป็นคนที่มีสัญชาติไทยก็จะได้เงินดิจิตอล 10,000 บาทแน่นอน หากไม่ใช่สัญชาติไทยครับ จะยังไม่ได้ก่อนนะ ก็รอในส่วนโครงการอื่นนะที่ให้สำหรับคนที่ไม่ใช่สัญชาติไทยนะครับ สัญชาติไทยเนี่ยจะได้ก่อนเพื่อนเลย นั่นเองครับ โอเค อันนี้ก็คือ ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ครับ คือต้องมีอายุตั้งแต่ 60 ปีเต็มขึ้นไป นะคนที่ยังอายุไม่ถึง 60 ปีครับ คุณจะยังไม่ได้นะ คนที่ได้จะต้องอายุ 60 ปีเต็มขึ้นไป เท่านั้นนะครับ ดังนั้นตัวคุณอายุ 60 ปี หรืออย่างดูยังไงครับ ดูก็คือ 60 ปีเต็มเนี่ยณวันที่ 15 กันยายน 2567 หรือถ้าเอาง่ายๆ คือคุณต้องเกิดก่อน หรือเกิดในวันที่ 16 กันยายน 2507 นะครับ ตรงนี้ เกิดก่อนหรือเกิดในวันที่ 16 กันยายน 2507 คุณเกิดก่อน 16 กันยายน 2507 หรือเปล่า หรือคุณเกิด 16 กันยายน 2507 พอดี ก็ได้เช่นเดียวกัน อันนี้ง่ายๆเลย ก็คืออายุ 60 ปีเต็ม ณ วันที่ 15 กันยายน 2567 นั่นเองครับ โอเค อันนี้คือข้อที่ 2 ข้อที่ 3 ครับ คุณเคยลงทะเบียนรับเงินดิจิทัล 10,000 บาท ผ่านทางแอปพลิเคชันทางรัฐแล้ว เรียบร้อย ภายในกำหนดเวลาที่มีการกำหนดให้เปิดรับลงทะเบียนนะครับสำหรับเงินดิจิทัล ก็คือเริ่มตั้งแต่ในวันที่ 1 สิงหาคมถึง 15 กันยายน 2567 นะครับ คือ 1 สิงหาคมถึง 15 กันยายน 2567 เนี่ยคือวันที่มีการเปิดรับลงทะเบียนเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับ ซึ่ง หากว่าคุณไปลงทะเบียนในตรงนั้นเนี่ย คุณก็จะได้นะครับ นี่คือข้อที่ 3 เคยลงทะเบียนรับเงินดิจิทัล ผ่านทางแอปทางรัฐภายใน 1 สิงหาคมถึง 15 กันยายน 2567 ต่อไปข้อที่ 4 ไม่เป็นผู้ที่มีเงินได้พึงประเมินเกิน 840,000 บาทสำหรับปีภาษี 2566 ตรงนี้ง่ายๆครับ คือรายได้ ของคุณเนี่ยต้องไม่เกิน 840,000 บาทต่อปี นะครับ ก็คือ 840,000 บาทเนี่ย ก็นำมาหารกับ 12 นะครับ ก็จะได้เท่ากับตัวเลข ก็คือ ทั้งหมด 70,000 นะครับ เอาง่ายๆเลยก็คือถ้าหากว่าคุณเงินเดือนไม่ถึง 70,000 ต่อเดือนเนี่ย คุณได้แน่นอน หรือหากว่าถ้าหากว่าคุณเนี่ยมีเงินเดือนบางเดือนคุณได้เกิน 70,000 บางเดือนน้อยกว่า 70,000 นะครับเอาทุกเดือนที่คุณได้ นะในปีภาษี 256 เนี่ยมาบวกกัน ทั้งหมด 12 เดือนแล้วไม่เกิน 840,000 ก็เป็นอันผ่านครับ แต่ถ้าหากว่าเกิน คุณก็จะไม่ได้ตรงนี้ครับนี่คือข้อที่ 4 ต่อไปข้อที่ 5 ไม่เป็นผู้ที่มีเงินฝากรวมกันเกิน 500,000 บาทณวันที่ 30 มิถุนายน 2567 คำว่าเงินฝากตรงนี้เนี่ย ก็คือจะดูเงินฝาก ของคุณทุกบัญชีธนาคารที่คุณมีอยู่นะครับ ไม่ว่าคุณมีเงินฝากกี่บัญชีธนาคารจะนำมาบวกทั้งหมด สมมุติว่าคุณมีเงินฝาก3บัญชีนะ ผมมาใช้บอแล้วกัน บัญชีที่1เนี่ย สมมุติว่าคุณมี 100,000 สมมติมี 200,000 แล้วกันนะ บัญชีที่2เนี่ยคุณมี 100,000 แล้วบัญชีที่3คุณก็มี 100,000 นะ เมื่อเป็นอย่างนี้ครับก็แสดงว่าคุณเนี่ย มี 200,000 บวก 100,000 บวก 100,000 นะครับก็เท่ากับ ทั้งหมดคือ 400,000 ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้เนี่ยมี 400,000 ในวันที่ 30 มิถุนายน 2567 เขาดูวันที่ 30 มิถุนายน 2567 เป็นหลักนะครับก็ให้หยิบสมุดบัญชีของคุณที่มีทั้งหมดเนี่ยมาดูนะครับวันที่ 30 มิถุนายน 2567 ดูเลย ว่าวันที่ 30 มิถุนายน 2567 เนี่ยคุณมีเงินฝากเท่าไหร่ ถ้าเป็นอย่างตัวอย่างอันนี้มี 400,000 อย่างนี้คุณผ่านนะครับ แต่ถ้าหากว่า มีมากกว่า 400,000 มี 600,000 700,000 800,000 หรือเป็นล้านเนี่ย ตรงนี้ไม่ผ่านแน่นอนนะครับ คือเกิน 500,000 ไม่ได้แล้วนั่นเอง นี่คือข้อที่ 5 ครับ ต่อไปข้อที่ 6 ครับไม่เป็นผู้ที่อยู่สถานสงเคราะห์ในสังกัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ณวันที่ 30 พฤศจิกายน 2567 ข้อนี้ก็ตรงๆตัวเลยครับ ก็คือไม่เป็นผู้ที่อยู่สถานสงเคราะห์ตามนี้เลย ในวันที่ 30 พฤศจิกายน 2567 นี่ข้อ 6 ข้อที่ 7 ครับไม่เป็นผู้ต้องขัง 4 ประเภทได้แก่นักโทษเด็ดขาดผู้ต้องขังระหว่างผู้ต้องกักขังและผู้ต้องกักกันตามฐานข้อมูลของกรมราชทัณฑ์ณวันที่ 30 พฤศจิกายน 2567 อันนี้ก็ตรงๆตัวเลยครับ เป็นตามนี้ครับตามข้อมูลของกรมราชทัณฑ์เลยก็สอบถามกรมราชทัณฑ์ได้ในกรณีที่คุณไม่แน่ใจว่าคุณอยู่ใน4ประเภทนี้หรือเปล่าครับ ก็ถ้าไม่เป็นใน4ประเภทนี้ก็ถือว่าได้ครับในข้อที่ 7 ต่อไปข้อที่ 8 ครับ ไม่เป็นกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับเงินโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 2567 หรือว่าเงินดิจิทัลเฟส 1 ผ่านกลุ่มของบัตรสวัสดิการและกลุ่มของผู้พิการครับ พูดให้ง่ายๆเลยข้อนี้เนี่ยคือคุณไม่เคยได้รับเงินดิจิทัลมาก่อน ก็คือในเงินดิจิทัลเฟส 1 ที่มีการสั่งจ่ายเงินนะครับให้กับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งหลายคนได้เงิน 10,000 บาทไปแล้ว และก็กลุ่มของ คนที่มีบัตรประจำตัวคนพิการนะครับหรือกลุ่มผู้พิการเนี่ย ตรงนี้เนี่ยทุกคนจะได้ 10,000 บาทเป็นที่เรียบร้อยนะครับได้เป็นเงินสดไปแล้ว ซึ่งถ้าหากว่าคุณอยู่ในกลุ่ม 1 กลุ่มบัตรสวัสดิการที่ได้เงินสด 10,000 บาทไปแล้วเนี่ยหรือคุณอยู่กลุ่มของผู้พิการที่ได้ 10,000 บาทไปแล้ว คุณจะไม่ได้ซ้ำในกลุ่มของเฟส 2 ตรงนี้นะครับก็คือคุณได้ไปแล้วของเฟส 1 ก็จะให้ในกลุ่มที่ได้ในเฟส 2 เท่านั้นนั้นเนี่ย ถ้าว่าคุณไม่เคยได้ในเฟส 1 ไม่เคยได้ในกลุ่มของบัตรสวัสดิการและไม่ได้ในกลุ่มผู้พิการ คุณจะได้ในเฟส 2 ในครั้งนี้ครับ ดังนั้นต้องไม่เป็นกลุ่มที่เคยได้รับเงินในดิจิทัลเงินดิจิทัลเฟส 1 ครับ โอเคนี่คือข้อที่ 8 ต่อไปข้อที่ 9 ครับได้รับสถานะผ่าน ตรงนี้สำคัญมากครับได้รับสถานะผ่านได้รับ เงิน 10,000 บาทในแอปทางรัฐ ซึ่งมีการประกาศผลในวันที่ 20 และ 21 นะครับมกราคม 2568 กระทรวงการคลังจะประกาศรายชื่อผู้ได้รับสิทธิ์ผ่านทางแอปทางรัฐนะครับซึ่งรายละเอียดตรงการประกาศตรงนี้เนี่ย ผมก็มีจะทำคลิปอธิบายไว้นะครับสามารถไปดูได้ ว่าดูยังไงครับว่าสถานะ ที่ได้เงิน 10,000 บาทเนี่ยสถานะที่ผ่านเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ ที่จะวันที่ 20 21 มกราคม 68 ประกาศ ก็เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้หลังวิดีโอนี้นะครับ ซึ่งสถานะของคุณต้องผ่าน ถ้าสถานะของคุณไม่ผ่านเนี่ยคุณต้องไปยื่นอุทธรณ์เพื่อให้มันผ่านนะครับ คือสถานะจะผ่านได้อย่างไรก็คือในคลิปนี้เนี่ยคุณมี 10 ข้อนี้ก็ถือว่าสถานะผ่านแล้วนะครับ โอเคนี่คือข้อที่ 9 ได้รับสถานะผ่านนะครับ แต่ยังไม่หมดยังมีข้อที่สำคัญมากๆคือ ข้อที่ 10 ข้อที่ 10 นี้สำคัญสุดๆเลยนะครับเพราะว่า คุณผ่านมา 9 ข้อแล้วนะครับคือมีทั้ง 9 ข้อแล้วแล้วข้อที่ 10 ถ้าคุณไม่มีเนี่ย คุณจะไม่ได้เงินในวันที่ 29 มกราคม นะเพราะว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากคือการผูกพร้อมเพย์ กับบัตรประจำตัวประชาชน ให้เสร็จเรียบร้อยวันสุดท้ายเนี่ยคือ 26 มกราคม 2568 ดังนั้นเนี่ยหากว่าคุณยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนให้สำเร็จเรียบร้อยครับวันสุดท้ายคือวันที่ 26 มกราคม 2568 เนี่ย คุณ ยังไม่ได้นะ ทำไมต้องเป็นวันที่ 26 มกราคมด้วยเพราะว่าการผูกพร้อมเพย์เนี่ยจะต้องทำก่อนวันโอนเงิน3วันและวันโอนเงินก็คือวันที่29 มกราคม เมื่อวันโอนเงินเป็นวันที่29 มกราคมครับทำก่อนวันโอนเงิน3วัน29ลบไป3ก็คือ28 27 26นะดังนั้นเนี่ยวันสุดท้ายก็คือ26 มกราคม 2568 ที่คุณจะต้องไปผูกพร้อมเพย์ครับผูกพร้อมเพย์เพื่ออะไรเพื่อจะเตรียมพร้อมเพื่อรับเงิน 10,000 บาทเพราะเงิน 10,000 บาทในเฟส2เนี่ยต้องแสดงความยินดีด้วยคุณจะได้รับเป็นเงินสด โอนนะเข้าบัญชี ที่คุณได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน คุณผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนไว้กับบัญชีธนาคารไหน เงินจะทำการโอนให้คุณเข้าสู่บัญชีธนาคารนั้น ตรงนี้สำคัญมากๆครับ ดังนั้นถ้าหากว่าคุณ ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชน นี่คือสิ่งที่คุณต้องไปทำด่วนมากๆรีบไปผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนกับธนาคารใดก็ได้ที่คุณสะดวกครับไปทำให้เรียบร้อย แล้วคุณจะได้เงิน 10,000 บาท เรียบร้อยในที่นี้เนี่ยต้องทำให้ วันสุดท้ายคือวันที่ 6 มกราคม 68 นะทำก่อนได้แต่อย่าทำหลัง 26 มกราคมถ้าทำเลย 26 มกราคม คุณจะไม่ได้เงินในวันที่ 29 มกราคม 68 นี้นะครับต่อให้แม้ว่าคุณจะมีมาทั้งหมดนะครับ 9 ข้อที่ผ่านมาคุณต้องมีข้อ 10 นี้ด้วย ถึงจะ เรียกว่าได้เงิน โดยสมบูรณ์ครับ 10,000 บาทอย่างแน่นอน นี่ก็คือทั้ง 10 ข้อ หากว่าคุณมีนะคุณก็จะได้เงิน 10,000 บาทครับก็ตามที่ผมได้บอกวันที่ตรวจสอบสิทธิ์ประกาศผลก็ 20-21 มกราคมนะ แล้วก็วันที่ได้เงินคือวันที่ 29 มกราคม 2568 นะครับ หากว่าไม่ทัน 29 มกราคมก็จะมีรอบอุทธรณ์ผลแต่เอารอบนี้ก่อน สำหรับคลิปนี้นะครับนี่คือทั้ง 10 ข้อ จะเป็น สิ่งที่ทุกท่านต้อง มีทั้ง 10 ข้อนี้นะครับหากคุณมีทั้ง 10 ข้อนี้ ก็เตรียมรับเงิน 10,000 บาทได้เลยครับยินดีด้วยคุณได้รับเงินสด 10,000 บาท เข้าในบัญชีที่คุณได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน คุณผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนไว้กับบัญชีธนาคารไหนเงินจะทำการโอน 10,000 บาทให้คุณเข้าสู่บัญชีธนาคารนั้นในวันที่ 29 มกราคม 2568 นะเงินก็จะโอนปุ๊บพอ 29 มกราคม 68 คุณเช็ค เงินเข้า 10,000 บาทก็สามารถกดออกมาใช้ได้เลยเป็นเงินดิจิทัลเฟส 2 แสดงความยินดีกับคุณด้วยครับ